สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายออนไลน์ของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุดรธานี วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ ข้อควรระวังในการเล่นน้ำสงกรานต์ ใกล้สงกรานต์แล้วนะครับ หลายคนคงจะตื่นเต้นและก็รอคอยที่จะ เล่นน้ำฉลองเทศกาลกัน และเนื่องในโอกาสที่ใกล้จะถึง เทศกาล สงกรานต์ในปีนี้นะครับ ทางศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็จะขอนำกฎหมายที่ควรรู้ก่อนเล่นน้ำสงกรานต์มาทำความเข้าใจ เพื่อเป็นการเตรียมตัวให้พร้อมที่จะ เล่นกันให้สนุกและก็ปลอดภัย ไม่กระทำความผิดโดยไม่จำเป็น โดยเฉพาะผู้ที่เล่นน้ำในพื้นที่สาธารณะนะครับ จะได้ปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาทางกฎหมายที่อาจเกิดขึ้นในระหว่างการเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งความสุขที่กำลังจะมาถึงนี้ ข้อควรระวังในการเล่นน้ำสงกรานต์นะครับหนึ่ง ก็คือการห้ามสาดน้ำหรือปะแป้งคนที่ไม่ยินยอมการสาดน้ำใส่คนที่ เขาไม่ต้องการเล่น เช่นคนที่กำลังจะไปทำงาน หรือกำลังขับขี่มอเตอร์ไซค์ อาจดูเป็นเรื่องขำๆแต่ตามกฎหมายถือเป็นการทำให้ ผู้อื่นเดือดร้อนรำคาญนะครับมีโทษจำคุกไม่เกิน1เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 397 หรือถ้า ทำให้ทรัพย์สินเสียหาย เช่นโทรศัพท์พัง มอเตอร์ไซค์ล้ม ก็อาจจะเจอข้อหาทำให้เสียทรัพย์ โทษจำคุกไม่เกิน3ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท ตามมาตรา 358 นะครับ ซึ่งต้องสังเกตให้ดีนะครับว่าถ้าเขาโบกมือปฏิเสธ หรือเขาแต่งตัวไปทำงานก็ไม่ควรไปสาดน้ำเขา ก็พอเขาอาจจะมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องออกจากบ้านในช่วงเทศกาลแต่เขาไม่ สามารถเล่นน้ำได้นะครับ ข้อควรระวังในการเล่นน้ำสงกรานต์ประการที่2นะครับก็คือห้ามเมาแล้วขับ อุบัติเหตุจากการเมาแล้วขับเนี่ยก็จะพุ่งสูงขึ้นทุกปีนะครับในช่วงเทศกาล ถึงกับต้องมีมาตรการเฝ้าระวัง7วันอันตรายนะครับถ้าขับขี่ขณะมึนเมาเกินที่กฎหมายกำหนดนะครับคือมีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเกิน50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน1ปีปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 20,000 บาทนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับ และอาจมีการพักใบอนุญาตขับขี่ตามพรบจราจรทางบกพ.ศ. 2522 หรือถ้าทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บหรือตายก็อาจมีโทษจำคุกสูงสุดถึง10ปีเลยทีเดียวนะครับข้อควรระวังประการที่3นะครับก็คือห้ามใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูง หรือใช้น้ำสกปรกมาเล่นนะครับโดยเฉพาะเรื่องปืนฉีดน้ำแรงดันสูงเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บหรืออุบัติเหตุนะครับมีโทษตามกฎหมายฐาน ทำร้ายร่างกายนะครับจำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 4,000 บาทนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 295 นะครับส่วนการใช้น้ำสกปรกหรือผสมน้ำที่มีผสมส่วนผสมของสารเคมีอย่างเงี้ยนะครับก็จะเข้าข่ายทำร้ายร่างกายเช่นเดียวกันนะครับเพราะอาจทำให้ผู้อื่นมีอาการเจ็บป่วยนั่นเองนะครับ ข้อควรระวังประการที่4นะครับก็คือการห้ามลวนลามหรือ การคุกคามทางเพศนั่นเองนะครับการฉวยโอกาสลูบคลำหรือสัมผัสร่างกายผู้อื่นโดยที่เขาไม่ยินยอมนะครับมันผิดกฎหมายชัดเจนอยู่แล้วนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา278ฐาน กระทำอนาจารนะครับอันนี้มีโทษจำคุกไม่เกิน10ปีหรือปรับไม่เกิน 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ การกล่าวอ้างนะครับว่าเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยไม่สามารถใช้เป็นข้ออ้างให้พ้นผิดฐานล่วงละเมิดทางเพศได้นะครับ เราต้องเคารพ สิทธิ์ของผู้อื่นนะครับต้องไม่ไปแตะต้องใครโดยที่ เขาไม่ยินยอมหรือเขาไม่ได้อนุญาตนะครับ ข้อควรระวังประการที่5ก็คือการห้ามขายหรือให้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์แก่เด็กหรือเยาวชนนะครับร้านค้าหรือใครก็ตามนะครับที่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้เด็กอายุต่ำกว่า 20 ปีนะครับก็จะมีความผิดตามพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับพ.ศ. 2551 อันนี้มีโทษจำคุกไม่เกิน1ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทนะครับและไม่ว่ากรณีใดก็ตามนะครับจะต้องไม่จำหน่ายในสถานที่ และเวลาที่ห้ามขายนะครับไม่เช่นนั้นจะต้องรับโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนหรือปรับ ไม่เกิน 10,000 บาทนะครับ ก็ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับจะเป็นช่วงที่มีการเข้มงวดกวดขันกันในเรื่องนี้นะครับก็นี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุที่เกิดจากการครองสติไม่อยู่จากการดื่มสุรานั่นเองครับ ข้อควรระวังประการต่อไปเป็นประการที่6แล้วนะครับก็เป็นการห้าม ก็คือเรื่องการแต่งตัวนะครับไม่ให้แต่งตัวโป๊หรือเปลือยในที่สาธารณะนะครับการ ใส่ชุดบางหรือโป๊จนเกินงามในที่สาธารณะเนี่ยเข้าข่ายกระทำการอันควรขายหน้านะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 388 อันนี้มีโทษปรับไม่เกิน 5,000 บาทนะครับ เราก็ควรที่จะแต่งกายให้มิดชิดนะครับเพื่อเป็นการรักษาวัฒนธรรมอันดีงามไว้ด้วยนะครับแล้วก็เลือกชุดที่เปียกแล้วไม่โป๊นะครับหรือหาเสื้อตัวที่หนาๆไว้สำหรับคอยสวมทับในกรณีที่ เปียกแล้วมันอาจจะทำให้โป๊นั่นเองครับ ข้อควรระวังประการที่7นะครับก็จะเป็นการห้ามใช้รถบรรทุกน้ำผิดกฎหมาย นะครับการดัดแปลงรถบรรทุกน้ำหรือขับขี่โดย ไม่มีใบอนุญาตนะครับผิดกฎหมายตามพรบจราจรทางบกอันนี้มีโทษปรับสูงสุด 50,000 บาทเลยนะครับแล้วก็อาจถูกยึดรถที่ใช้ในการกระทำความผิดนั้นด้วยนะครับรถที่ใช้จึงต้องได้มาตรฐานและขับขี่อย่างปลอดภัยถ้าใช้รถบรรทุกน้ำก็จะต้องให้ถูกต้องตามกฎหมายและมีคนขับ ที่มีใบอนุญาตให้ขับนะครับ ข้อควรระวัง ประการที่ 8 อันนี้อาจจะสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับวันนี้ที่เอามาฝากกันก็คือการห้ามยิงปืนขึ้นฟ้านะครับบางคนชอบยิงปืนขึ้นฟ้าในช่วงเทศกาลนะครับแต่ เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายชัดเจนนะครับตรงนี้การยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 376 นะครับ ซึ่งได้บัญญัติเอาไว้นะครับว่าผู้ใดยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช่เหตุนะครับในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมชน ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน10 วันนะครับหรือปรับไม่เกิน 5,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับนอกจากนี้นะครับหากเป็นการพกพาอาวุธ ไปในที่สาธารณะนะครับก็ยังมีความผิดตามพรบอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิงและสิ่งเทียมอาวุธปืนพ.ศ. 2490 นะครับมาตรา 8 ทวีอันนี้มีโทษจำคุกไม่เกิน5 ปี หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ แล้วถ้ายิงปืนแล้วนะครับกระสุนไปตกถูกผู้อื่นได้รับบาดเจ็บอันนี้ก็จะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 390 นะครับฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1 เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ และถ้ากระสุนไปตกถูกผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสอันนี้จะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 300 นะครับฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3 ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ หรือถ้ากระสุนไปตกถูกผู้อื่นถึงแก่ความตายอันนี้โทษสูงเลยนะครับเพราะเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 ฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน10 ปีและปรับไม่เกิน 200,000 บาท สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเทศกาลสงกรานต์นะครับเป็น เทศกาลแห่งความสุขสนุกสนานนะครับและปลอดภัย ถ้ารู้จัก ระมัดระวังและปฏิบัติตามกฎหมายนะครับสวัสดีครับ